Master Global อะค่ะที่เป็นบริษัทเครือข่ายน้องใหม่ วันนี้เป็นงานเปิดตัวไม่ทราบว่ามีอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
อ๋อวันนี้พิเศษแน่นอนครับ เพราะว่า ในนามที่ผมเป็นสื่อมานานเนี่ยการที่จะเลือกบริษัทหนึ่งบริษัทใดนะครับ มันก็ต้อง ดูจากโปรไฟล์บริษัทด้วยดูจากความพร้อมด้วย แล้วก็ดูจากวิสัยทัศน์ท่านประธานด้วยนะครับ พอดีมาเจอท่านประธานเนี่ยบริษัท Master Global เนี่ยซึ่งมีความพร้อมแต่ละส่วนหลาย ๆ ด้าน และที่สำคัญนะครับ ท่านให้ความสำคัญในเรื่องของการทำสื่อ หรือการสร้างแบรนด์ในเรื่องส่วนตัวครับ เดี๋ยววิสัยทัศน์เนี่ยให้ฟังจากท่านเองดีกว่านะครับ
ครับโอเคนะครับวันนี้นะครับเรามีโอกาสได้มาเปิดตัววันนี้นะครับต้องบอกว่าขอบคุณสื่อทุกๆท่านด้วยนะครับแล้วก็วันนี้บริษัท Master Global เนี่ยนะครับอยากเป็นบริษัทที่เป็นบริษัททางเลือกนะครับให้กับทุกๆคนที่กำลังมองหาโอกาสและช่วงนี้เป็นยุคโควิดด้วยนะครับหลายๆคนก็เจอปัญหาตกงานธุรกิจเดินต่อไม่ได้นะครับผมเองกับโค้ชเอนะครับก็ได้จับมือกันนะครับเราเปิดโรงเรียนสอนนะครับในการทำตลาดออนไลน์ในการถ่ายทำวิดีโอการทำ production เพื่อเป็นสื่อการตลาดนะครับและที่สำคัญ Master Global เรามีความพร้อมในทุกๆด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายพัฒนาบุคลากรสมาชิกนะครับก็ได้โค้ชนะครับ
อ่าฮะ ครับ
อาจารย์โออภิชารัตนกุลวินิตนะครับเข้ามาร่วมทีมกับเรานะครับได้โค้ชก๊อฟนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับที่เป็นโค้ชเกี่ยวกับการตลาดออนไลน์นะครับและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเราได้นะครับที่ปรึกษาด้านผลิตภัณฑ์ผู้มีความเชี่ยวชาญในด้านผลิตภัณฑ์เนี่ยก็คืออาจารย์นะครับอาจารย์แหม่มหรือคุณเกษรภักดีคำนะครับเดี๋ยวให้แต่ละท่านเนี่ยได้แนะนำตัวสักหน่อยนะครับเริ่มจากคุณโออภิชาก่อนเลยนะครับ
ครับสวัสดีครับท่านสื่อมวลชนทุกท่านครับก็ วันนี้นะครับเป็นวัน เปิดตัวนะฮะ Master Global อย่างเป็นทางการนะฮะก็ร่วม เราจับมือร่วมกันหลายฝ่ายนะครับโดยที่ท่านประธานนะฮะ ก็ Master Global คุณชิตวัฒน์สุขชัยนะครับแล้วก็คุณแอนนี่นะฮะก็มีความตั้งใจนะครับที่เปิดบริษัท Master Global ขึ้นมาในช่วงเวลานี้นะครับเพราะว่ามันเขาเรียกว่า ช่วงวิกฤตเศรษฐกิจก็ว่าได้นะฮะก็ Master Global ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะฮะที่จะช่วยเหลือนะครับคนที่ เศรษฐกิจแย่หรือตกงานว่างงานนิสิตนักศึกษากำลังจบมาอย่างนี้นะครับแล้วอยากมีอาชีพอยากมีธุรกิจอีกทางหนึ่งอย่างนี้นะครับเพราะนั้น Master Global เราก็มีทั้งด้านในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมนะครับเดี๋ยว ต้องฟังจากท่านที่ปรึกษาทางด้านผลิตภัณฑ์นะครับแล้วก็ในช่องทางการตลาด บางทีพอคนเข้ามาแล้วเอ๊ะไม่มีประสบการณ์ไม่รู้จะขายยังไงไม่รู้จะทำธุรกิจอย่างไรไม่มีประสบการณ์เนี่ยนะฮะเราก็ จับมือกันมีบุคลากรพัฒนาทางด้านบุคลากรนะฮะ พัฒนาให้เป็นมืออาชีพได้โดยที่เรามี Master Global เป็นบริษัทแล้วก็ The Master System เนี่ยเป็นการพัฒนาบุคลากรนะครับที่เข้ามาที่อยากประสบความสำเร็จอยากมีอาชีพอย่างนี้เป็นต้นนะครับส่วนผมก็โออภิชารัตนกุลวินิตเนี่ยก็จะดูแลในเรื่องของ The Master System ที่ท่านประธานได้มอบหมายให้ครับ
ครับในส่วนของผมนะครับก็รับหน้าที่นะฮะที่ปรึกษาการตลาดออนไลน์นะครับก็บอกเลยว่าจากประสบการณ์ที่เราสะสมกันมานะฮะค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลย เราจึงเก็บเกี่ยวครับในแต่ละมุมข้อดีเนี่ยของธุรกิจนะฮะ ต่างๆเนี่ยเข้ามานะครับผนวกกับนะฮะระบบพัฒนาคนในเชิงออฟไลน์เนี่ยที่แข็งแรงอยู่แล้วเนี่ยนะฮะเราจึงนะครับเอาการตลาดออนไลน์เนี่ยมาผสมผสานโดยเฉพาะนะฮะคอนเทนต์แรกที่จะปล่อยออกไปเนี่ยที่นี่เนี่ยถ้าใครมีโอกาสเข้ามาร่วมนะครับเราจะมีเขาเรียกว่า จริงๆ แล้วนะการทำธุรกิจเนี่ยจะมีอยู่กันอยู่ 2 อย่างคือขายไม่เป็น แล้วก็ชวนคนไม่เป็น แต่ที่นี่ครับเราจะมีอะไรที่มารองรับสำหรับคนที่เข้ามานะฮะโดยที่คอนเทนต์แรกที่อยากจะปล่อยคือ เราจะมีรายชื่อให้ทุกท่านแบบไม่มีขีดจำกัดเลยทีเดียวนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้ก่อนครับ
แป๊บนึงนะคะ
ทีมด้านผลิตภัณฑ์
ขอบคุณค่ะนะคะในส่วนของผลิตภัณฑ์ของบริษัท Master Global นะคะมีแหม่มเป็นคนที่ดูแลในเรื่องของผลิตภัณฑ์ แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็ที่ปรึกษาบริษัทนะคะ โดย Master Global เรามีทีมวิจัยแล้วก็พัฒนานะคะ เราเน้นในเรื่องของนวัตกรรม แล้วก็ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงนะคะ แล้วก็สารสกัดทุกอย่างที่เราเลือกมาเราเลือกที่ปลอดภัยนะคะ และถือว่าวันนี้บริษัท Master Global เราได้ ทำการตลาดนะคะกับผู้บริโภคทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือสินค้าของเราจะต้องโดนใจนะคะกับทุกคนอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะสุดท้ายอยากให้ท่านฝาก
สินค้าที่โดดเด่นของบริษัทมีอะไรบ้าง
ตอนนี้สินค้านะคะทั้งหมดเรามีทั้งหมด 5 กลุ่มนะคะกลุ่มแรกก็คือเป็นกลุ่มเกี่ยวกับสุขภาพนะคะทานจากภายในสู่ภายนอกนะคะ กลุ่มที่ 2 ก็จะเป็นกลุ่มของสกินแคร์นะคะแล้วก็กลุ่มที่ 3 ก็จะเป็นกลุ่มของใช้นะคะในชีวิตประจำวันนะคะ กลุ่มที่ 4 ก็ขาดไม่ได้เนาะประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรม ก็เป็นสินค้ากลุ่มเกษตรกรรม แล้วก็สุดท้ายเรื่องของเทคโนโลยีค่ะนะคะ วันนี้ Master Global ก็ฝากผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะให้กับทุกคนค่ะ
เห็นอาจารย์เอบอกว่าจับมือกับ Master Globol แล้วจะทำประโยชน์เพื่อสังคมนี้ทำอะไรบ้าง
อ๋อ ในส่วนของตัวผมเองเนี่ยคือที่ร้านเนี่ยเรามีธุรกิจเป็นกาแฟนะครับเป็นคาเฟ่ทีเนี้ยในร้านกาแฟเนี่ยเราก็จะมี ในเรื่องของห้องสตูดิโอมีห้อง meeting นะครับซึ่งเป็นการเขาเรียกว่าร่วมทุนกันนะครับระหว่างอาจารย์เอเนี่ยกับ Master Global เนี่ยที่ไปช่วยสร้างตรงนั้น และทีเนี้ยสำหรับประชาชนหรือคนทั่วไปนะครับที่มีผลกระทบต่อโควิดนะที่ท่านประธานได้กล่าวมาแล้วนะครับสามารถมาเรียนรู้ฟรีได้เลยนะครับเรามีสินค้าไว้รองรับไม่ต้องมีตังค์นะท่านประธานมีแต่ใจมาอย่างเดียวนะครับคือให้บริการฟรีรวมถึงการสร้างแบรนด์
ครับ
รวมถึงโค้ชก๊อฟก็จะมาสอนในเรื่องของเทคนิคต่างๆนะครับในเรื่องของการทำธุรกิจด้วย ตรงนี้เราคิดว่าน่าจะช่วยเหลือคนไทยปีนี้น่าจะหมื่นถึงแสนคนได้นะคิดว่าท่านประธานนะครับครับ
น่าจะได้นะครับ
ถามท่านประธานนิดนึงค่ะ บริษัท Global Master เนี่ยมีความแตกต่างจากบริษัทเครือข่ายอย่างอื่นยังไงบ้างคะ แล้วเราเป็นบริษัทน้องใหม่เนี่ยมีกลยุทธ์อะไรที่จะไปสู้กับ พี่เขา
ครับ ก็นะครับอย่างที่ได้เห็นนะครับเรามีความพร้อมในบุคลากรนะครับในแต่ละด้านนะครับรวมถึงนะครับที่สำคัญคือเราได้ทีมนะครับ production นะครับของโค้ชเอหรืออาจารย์เอนะครับเข้ามาร่วมทีมนะครับซึ่งเชื่อว่าที่อื่นเนี่ยยังไม่มีเรื่องนี้นะครับแล้วก็เป็นการส่งเสริมอย่างจริงจังด้วยนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยที่ มีปัญหาในช่วงโควิดนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรืองานประจำที่ทำอยู่หรือนักศึกษาที่กำลังจบใหม่แล้วยังหางานทำไม่ได้ครับช่วงเวลาเนี่ยครับที่เราอาจจะว่างอยู่นะครับเอาเวลาของตัวเองตอนนี้เข้ามาเรียนรู้นะครับในทุกๆด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือการทำสื่อต่างๆไม่ว่าการถ่ายวิดีโอการตัดต่อภาพอะไรต่างๆนะครับเข้ามาเรียนรู้ที่นะครับสถาบันของเราเนี่ยฟรีทุกๆอย่างเลยนะครับแล้วเราก็มีโค้ชในแต่ละด้านเนี่ยคอยให้คำปรึกษาแบบเต็มที่นะครับอยากให้โอกาสตรงนี้ครับกับทุกๆคนจริงๆนะครับในการเปิดตัวครั้งนี้ผมบอกได้เลยว่าทำไมเราถึงเลือกเปิดในช่วงนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงที่เราสามารถที่จะใช้ศักยภาพของเราเนี่ยอย่างเต็มที่แล้วสามารถที่จะช่วยเหลือคนที่เขาเดือดร้อนในช่วงนี้ได้อย่างแท้จริงนะครับเราก็จะมีกิจกรรมอื่นๆอย่างเช่นสินค้าของเราเนี่ยจะเป็นสินค้ากลุ่มที่เกี่ยวกับสุขภาพอย่างตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัวที่เกี่ยวกับบำรุงสายตานะครับเราก็จะมีโครงการที่ไปช่วยเหลือผู้สูงอายุก่อนนะครับไปบริจาคนะครับไปทดลองให้ท่านได้ลองใช้นะครับในสถานที่ต่างๆที่เกี่ยวกับผู้ชรานะครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมของเรานะครับ อนาคตเนี่ยนะครับเมื่อบริษัทนะครับเปิดตัวไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยเราก็จะมีโครงการช่วยเหลือผู้ที่แบบด้อยโอกาสนะครับอาจจะไม่ต้องเข้ามาร่วมธุรกิจตรงนี้นะครับแต่เขาอยากได้ทุนในการที่จะไปต่อยอดอาชีพของเขานะครับเราก็จะมีโครงการสนับสนุนนะครับให้เขาได้งบประมาณตรงนี้ครับไปต่อยอดที่จะเลี้ยงชีวิตในครอบครัวของเขาได้ด้วยนะครับ
แล้วผู้ที่สนใจนี่จะติดต่อได้ช่องทางไหนบ้าง
กับนะครับก็อย่างนี้ครับเพื่อให้ง่ายดายนะครับต่อการสื่อสารนะครับ ใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับ
ดูคลิปนี้
ให้ติดต่อคนที่ส่งคลิปวิดีโอนี้ให้กับท่านได้เลยนะครับหน้าคนที่ส่งคลิปวิดีโอนี้น่าจะเป็นคนที่นะครับอยู่ในนะครับโครงการของเราด้วยนะครับ ก็ให้ติดต่อคนที่ส่งคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ และเรายินดีต้อนรับทุกๆคนนะครับ เหมือนเสมือนเป็นพี่น้องเป็นญาติสนิทมิตรสหายนะครับ ก็ฝากไว้นะครับให้ Master Global นะครับ อยู่ในดวงใจของทุกๆคนด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ ทิ้งท้ายสโลแกนหน่อยได้ไหมครับพร้อมๆกันก็ได้ครับ
อาจารย์เอขออาจารย์เอ
อ๋อครับ
ฝากอะไรถึง
ก็ฝาก
คนที่ดู
มาสเตอร์โกโก้ไอเพจของให้ผมฝากใช่ไหมครับ
อ๋อ
โอเค ก็ สิ่งที่ผมอยากจะฝากนะครับก็เชื่อว่า วิสัยทัศน์ของท่านประธานนะครับ Master Global เนี่ยกับอาจารย์เอเนี่ยตรงกันอยู่แล้วเนื่องจากเราเป็นสื่ออย่างที่บอกนะครับเราเป็นสื่อน้ำดีนะครับแล้วเราก็ช่วยเหลือสังคมกันมาโดยตลอดพอมาเห็นโครงการแบบนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าต้องจับมือแล้วก็ช่วยเหลือกันก็คาดหวังนะครับว่าคนไทยเนี่ยจะได้ประโยชน์จากโครงการที่เราจับมือกันในอนาคตนะครับครับ
ก็สโลแกนได้เลย
เดี๋ยวฝากช่องทางติดต่ออีกนิดนึงได้ไหมครับโอเคนะครับโอเคนะครับก็ฝากช่องทางติดต่อนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับที่อยากจะเข้ามาเรียนรู้มาเพิ่มทักษะนะครับในการทำตลาดหรือเข้ามาเรียนรู้ในการขายออนไลน์ต่างๆนะครับ
ครับ
ก็ติดต่อที่เพจ Facebook นะครับของ Master Global Thailand นะครับย้ำอีกครั้งนะครับ Master Global Thailand นะครับ
พูดสโลแกนได้เลยครับ
สโลแกนนะครับโอเคนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราพูดกันนะครับ Master Global แล้วก็
ครับ
Good Life Infinity นะครับ โอเค
โอเค
1 2 3 Master Global
Master Global Good Life Infinity.
Good Life Infinity.
เดี๋ยวยืนก่อนนะครับยืนก่อนอย่าเพิ่ง